สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูวิธีการ ทำดอกทุเรียน ให้มันมาเร็วกว่าเดิมนะครับ ปกติธรรมดาทั่วไปมันจะออกอยู่ประมาณเดือน กุมภาหรือเข้ามีนา กุมภามีนา ส่วนมากมันจะออกดอก ช่วงนั้นครั้งแรก ของเขตปากช่องนะครับ แถวแถวนี้ว่างั้นเถอะ สวนสวนอื่นอาจจะมีมั่ง แต่ว่าช่วง ระหว่างช่วงเนี้ย นี่เดือน ธันวาอยู่ ธันวาวันที่สิบเอ็ด ดอกทุเรียนเริ่มมาแล้วนะครับ ออกเป็นตุ่มแบบนี้เลย แล้วก็บางส่วนเริ่ม เริ่มโผล่ตาดอก เห็นไหมครับ คือถือว่ามาเร็วกว่าทุกปีว่างั้นเถอะ ว- วิธีทำและสาเหตุมันนะครับ ที่มันมาเร็วได้ขนาดเนี้ย คือหนึ่ง หนึ่งคือผมปล่อยพวกใบพวกเนี้ย ที่อยู่ด้านในเนี้ย เขาเรียกว่า เลี้ยง ต้นเลี้ยงใบให้มันสมบูรณ์ ให้มันออกดำๆเข้มๆแบบนี้นะครับเนี่ย ลักษณะแบบเนี้ย ดำเข้มใหญ่งามเลยว่างั้นเถอะ บวกกับการปล่อยกิ่งพวกเนี้ยทิ้งไว้ ชุดนี้นี่แตกยอดใหม่ประมาณสามครั้งกว่าจะได้ขนาดนี้นะครับเนี่ย ตั้งแต่มันเล็กๆ เล็กๆขึ้นมาเนี่ยจนกระทั่งขนาดเนี้ย อ่า มันแทงยอดใหม่ถึงสามรอบ แล้วก็ออกพุ่มทรงหนาเลี้ยงใบให้ใบให้แก่เข้มเลยว่างั้นเถอะ รวมถึงพวกนี้ด้วยเนี่ย ที่ไม่ตัดแต่งแล้วไม่ไม่ตัดทิ้งนะครับ ไม่ตัดแต่งว่างั้นเถอะ จนสุดท้ายแล้วเนี่ย กิ่งเล็กๆพวกเนี้ยเริ่มออก โผล่ตาดอก เดี๋ยวไปดูข้างบนครับว่าจะโผล่ อ่า จะ เกิดเยอะขนาดไหน เดี๋ยวจะมาเล่าวิธีทำให้ฟังนะครับ ว่ามันทำยังไง มันถึง ตาดอกพวกนี้ถึงออกมาเร็ว ธรรมดาทั่วไปแล้วมันจะช้า ปีนี้คือเริ่มใหม่ เริ่มใหม่แล้วก็หาวิธีใหม่ให้มัน ให้มันดอกออกมาเร็วกว่าเดิม เดี๋ยวไปดูข้างบนกันว่ามันจะเยอะขนาดไหนนะครับ นี่นะครับ พอปีน ปีนขึ้นมาข้างบนแล้ว สภาพ ตาดอกมันจะเป็นแบบนี้กันหมด เห็นไหมครับ เรียกว่า ค่อนข้าง แสงมันจะมืดนิดหนึ่งพอ เดินค่อนข้างยากครับ จากช่วงที่เรา ทิ้งจังหวะรดน้ำนะครับ สามวันลดทีสองวันลดทีห่างๆคือช่วงมันเข้าฤเข้าฤดูหนาวว่างั้นเถอะ เข้าฤดูหนาวแล้วก็บวกกับความแล้งที่ว่าฝนมันไม่มี ก็ ค่อยๆสะสมอาหาร คราวนี้พอ เราลดสองวัน สองวันลดทีสามวันลดทีห่างๆนะครับไม่ได้ว่าลดทุกวัน ผลปรากฏมันก็เป็นอย่างเงี้ย จากสภาพของ ดอกทุเรียนนะครับ ก็เรียกว่า เยอะครับ ตามกิ่งตามข้อต่างๆ ปีนี้ทำ ทำได้มาเร็ว มาเร็วกว่าทุกปีทุกทีนี่ช้าครับช้ากว่าจะได้ จากสภาพมันนะครับนี่ครับ เรียกว่า แทบทุกกิ่งเหมือนกันหมดเลย มันจะเป็นอย่างนี้หมด นี่แค่ชุดแรกนะครับนี่ ชุดแรกที่มา เรียกว่าค่อนข้างเยอะครับเยอะเยอะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าทำยังไงมันถึงได้มาเร็วขนาดนี้ มันอยู่บนต้นไม้ครับเดินไม่ค่อยถนัด แล้วก็ มันถ่ายอาจจะดูไม่ไม่ชัดเท่าไหร่ดูไม่ดีเท่าไหร่ ง่ายๆก็คือสภาพนี้นะครับนี่ ตาดอก โผล่ตามตุ่มเต็มเลยครับ สภาพมัน ไล่แบบยาวไปเรื่อยตามข้อนะครับถ้ามันเลี้ยงได้ เดี๋ยวไปดู ค่อนข้างเรียกว่าเยอะพอสมควรครับ เดินลำบากครับไม่ค่อยถนัด ลงข้างล่างดีกว่าครับ <coughs> ข้างบนถ่ายทำยากครับ ค่อนข้างลำบาก มาดู สาเหตุแท้ๆมันนะครับก็คือ เราเริ่ม เลี้ยง กิ่งไหนพวกนี้ให้เข้มเลย เอาให้ใหญ่งามเลยว่าพูดง่ายๆว่างั้นเถอะ เลี้ยงให้เข้มให้งามคือเพื่อสะสมอาหารนะครับ พอ สะสมอาหารได้เต็มที่แล้วนะช่วงที่ผมทำมาเนี่ยก็คือ มันใบงามเข้ม เสร็จแล้วพอเข้าฤดูหนาว พอเข้าฤดูหนาวหรือพฤศจิกาที่ผ่านมาเมื่อกี้เนี่ย ส่วนมากผมจะลดน้ำให้ก็คือ สามวันสองวันลดทีคือลดให้ห่างมากๆครับลดให้ห่างเพื่อเขาให้ หนึ่งเพื่อเขาสะสมอาหารแล้วก็เร่ง การแตก ตาดอก แบบไม่ต้องฉีดยานะครับไม่ได้ฉีดยาพวกเร่ง ตาดอกหรือเร่งปุ๋ยอะไรพวกนั้นทางใบ งดว่างั้นเถอะ แค่อาศัยว่าเราลดน้ำให้มันห่าง จังหวะก็คือ ทิ้งช่วงนิดนึงอย่าให้มันน้ำเยอะเกินไป แต่ไม่ใช่ว่าเอาซะจน ยอดเหี่ยวใบเหี่ยวนะครับ ห่างนานเกินมันก็ไม่ดี ไม่งั้นพวกนี้มันจะไม่สมบูรณ์ไง คือพอมันเขียวเข้มสมบูรณ์ได้ที่แล้วก็ปล่อยทิ้งให้มันห่างเลย พอห่างเริ่มพอ พอห่างเริ่มติดงามเพี้ย ตอนนี้มันก็ โผล่ตาดอกขึ้นมา จากสภาพนะครับ ถ้ามันโผล่ตาดอกขึ้นมาเราแบบนี้แล้วเนี่ย <coughs> ช่วง พอช่วงต่อไปเนี่ย จากที่เราลดน้ำให้ห่างนะครับ สองสามครั้งเนี่ย ต่อไปนี้กลายเป็นว่าเราจะต้องเพิ่มน้ำขึ้นเพื่อให้เขาแทงตาดอกเยอะขึ้น หรืออย่างหนึ่งคืออย่าให้เขาขาดน้ำมากอะ่ะเพราะว่าถ้าขาดน้ำมากปั๊บเนี่ย มันจะฝ่อ พอโผล่ออกมาตุมๆแล้วตาดอกมันจะฝ่อ ตอนนี้มันมันเริ่มทยอยออกแล้วแหละ พูดง่ายๆว่าตาดอกมันโผล่แล้วค่อนข้างเยอะข้างบน ยิ่งด้านบนยิ่งเยอะ ก็นี้ก็เพิ่มน้ำเอาเพิ่มน้ำให้มันจากสองวัน แต่ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าเรา พอเห็นตาดอกกลัวดอกมันจะฝ่อเราลดน้ำทุกวันทุกวันนะครับถ้าอีแบบนั้นก็ไม่เข้าท่าเหมือนกันเพราะว่าการลดน้ำทุกวันแบบนั้นน่ะ มันจะทำให้ต้นมัน น้ำเยอะเสร็จแล้วรากมันจะเน่า คือมันจะต้นใหญ่ขนาดเนี้ยมันจะส่งผลถึง น้ำซึมออกข้างกิ่งได้เลยถ้าเราลดน้ำทุกวันทุกวันหนักๆนะครับ <coughs> ก็ ลดให้พอดีว่างั้นเถอะอย่าให้มันเยอะเกินไปสังเกตดูใบเราด้วย พวกตาดอกพวกนี้มันก็จะ ขยายขึ้นว่างั้นเถอะดอกตาดอกมันจะไม่ฝ่อ จากสภาพทุเรียนนะครับกำลังงามได้ที่เลยตอนเนี้ย พวก พวกเกี่ยวกับใบ ใบและทรง พวกเนี้ย ถือว่าเข้มเลย เข้มงามแล้วก็ กิ่งพวกเนี้ย พวกนี้ผมจะเลี้ยงไว้ยังไม่ตัดทุกทีเนี่ยผมตัดทิ้งหมด พอตัดทิ้งแล้ว จังหวะที่เขาติดดอกออกลูกจริงๆเนี่ยเขาดึงสารอาหารมาเลี้ยงลูกเนี่ย ยอดพวกนั้นโทรมหมดเลย มันโทรม เหมือนกิ่งมันจะตายอ่ะ คือ ตัดทิ้งเยอะจัด ศพจังหวะเข้าหน้าแล้งพอดีเนี่ยโอ้โหเกือบไปไม่รอดเลยนะครับ ก็นี้ ช่วงนี้มาผมก็เลยปล่อยทิ้ง ปล่อยพวกนี้ทิ้งไว้แล้วก็ให้มันเลี้ยงอยู่อย่างนี้แหละช่างมัน พอเข้า ช่วง หน้าแล้งจริงๆช่วงลูกทุเรียนใหญ่นะมันจะเป็นคนละอีแบบหนึ่ง ดูกิ่งล่างที่ผมเลี้ยงไว้หนักๆ ชุดนี้ยังไม่โผล่ครับโผล่ข้างบนแต่มีเล็กๆนี่เล็กๆอยู่ตาดอกเล็กอยู่ ยังไม่เท่าไหร่ กิ่งข้างล่างพวกนี้ยังไม่ออกครับแต่ส่วนมากไปเน้นหนัก เน้นหนักที่ด้านบนมากกว่า ด้านบนกิ่งแยกซ้ายขวาแขนงข้างบนเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยเยอะตาดอก ด้านล่างยัง ยังไม่โผล่ให้เห็น เรียกว่ากิ่งใหญ่ๆข้างล่างเนี่ย นี่ก็จะมา ก็จะมาอยู่ลักษณะนี้แทน เห็นไหมครับกำลังเริ่มทยอยออกกิ่งล่าง สู้ด้านบนไม่ได้ครับข้างด้านบนออกดี นี่มันก็เหมือนกัน โหตาดอกอยู่ ยังไม่ค่อยชัด สู้ด้านบนไม่ได้ข้างบนออกเยอะครับค่อนข้างเยอะพอสมควร แล้วกิ่งพวกแทงออกมานี่ก็ถือว่าใช้ได้เลย คอยดูว่า คือผมทิ้ง แบบนี้ก็มีครับ แบบนี้ก็มี แต่กิ่งไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ก็โอกาสที่จะติดลูกใหญ่ยากครับ เพราะว่ากิ่งมันผุหัก คอยดูว่าปีนี้ว่า ไอ้พวกเนี้ยที่มันโทรมจัดๆปีที่แล้วแล้วผมเลี้ยง ยอดใหม่ทำ ทำกิ่งใหม่เนี่ยมันจะขนาดไหน ชุดที่กิ่งมันไม่สมบูรณ์นะครับ ถ้ามันติดตาดอกออกเป็นลูกเมื่อไหร่จะจะพาดูว่าสภาพมันเป็นยังไงต่อ แต่ข้างบนเนี่ยถือว่าโอเคครับพวกนั้นกิ่งสมบูรณ์แล้วก็ตาดอกใช้ได้ ที่เหลือคราวนี้ก็ เราเพิ่มน้ำให้นิดนึงนะครับเพื่อไม่ให้มัน ดอกมันฝ่อ ตาดอกมันฝ่อ ถ้า คือถ้าเราทำได้ลูกใหญ่ แล้วก็ ติดลูกเร็วแล้วใหญ่เนี่ย เวลาขายเนี่ยคือขายก่อนราคาแพง ขายที่หลังก็ราคาก็ถูก มันจะเข้ากับทำนองที่ว่าออกก่อนได้เปรียบออกที่หลังพอเยอะๆแล้วมันราคามันจะตก ก็ถ้าทำทำให้มันออกเร็วกว่าเขาได้ก็ถือว่าโอเคครับ เพราะว่าทุเรียนเนี่ยในช่วงฤดูที่เขาออกดอกเริ่มขายกันน่ะออกใหม่ๆเนี่ยโอ้ยราคา ถือว่าแพงเลย ส่วนนั้นออกนี่ส่วนนี้ออกเนี่ย แถวเขตปากช่องนะครับส่วนมากก็โลนึงก็สองร้อยยี่แล้ว แล้วแต่คนจะขาย สองร้อยยี่สองร้อยห้าบางทีบางคนบางเจ้าก็ขายร้อยแปดสิบ แต่ว่าใครที่ออกก่อนก็ถือว่าได้เปรียบ ออกช้าหลังๆเพื่อนก็เออ ทุเรียนเริ่มเยอะขึ้นเยอะขึ้นคือมันก็ ราคามันก็จะตกเพราะว่าหลายเจ้าแข่งกัน แต่คนที่ออกก่อนเนี่ยโหไม่ต้องห่วงเลยครับไปรีบเลย เอาไว้ดูอีกทีนึงนะครับ อันนี้คือพวก พวกกิ่งที่มันเล็กๆนะครับ พวกกิ่งที่มันเล็กๆตามพื้นเนี่ยเริ่มทยอยกัน ค่อนข้างออก เป็นตาดอก เยอะพอสมควรแต่ยังไม่ใหญ่ ก็ หวังว่าคงจะได้รับความรู้นะครับ คือหนึ่ง ช่วงที่เราทำเนี่ย พูดง่ายๆคือเร่งไอ้พวกเนี้ยให้มันเข้มแล้วก็งาม ใบใหญ่เข้มแบบนี้แหละดูสภาพนะครับ พอเข้มได้สามรอบ เก็บสะสมอาหารได้เต็มที่แล้วก็งดน้ำเข้าหน้าหนาว พอเข้าหน้าหนาวก็งดน้ำจากสองเป็นสามวัน ห่างๆเลยครับ พอห่างๆเสร็จมันอั้นบวกหนาวด้วยคราวนี้ตาดอกมันมาเร็ว อ๋อก็เป็นเป็นสูตรอีกวิธีหนึ่งนะครับแบบไม่ต้องใช้ยา บำรุงใบ หนึ่งอย่างนะครับยาบำรุงใบไม่ได้ใช้ก็คือเราใช้ปุ๋ยคอกปุ๋ยดีไก่ทั่วไป ตามธรรมชาติที่เราหาได้นี่แหละ คือเรียกว่าปุ๋ยที่เร่งใบเร่งงามเนี่ยไม่ผม ช่วงนี้ไม่ได้ใช้ก็คือใช้ช่วงนี้ ใช้แค่นี้ว่างั้นเถอะพอใบมันงามได้ที่ เราถึงงดน้ำ เข้าหน้าหนาวพอลมหนาวมาตีตาดอกก็โผล่ ยาฉีดเร่ง กระชากดอกเราก็ไม่ต้องใช้ ก็ถือว่าประหยัดดีแล้วก็ได้ผลผลิตด้วย ได้ผล คือได้ผลว่าตาดอกมันมาเร็ว คราวนี้ก็เหลือแค่ เหลือแค่ว่าการรดน้ำ ช่วงตาดอกโผล่เท่านั้นแหละ ช่วงนี้อย่าให้น้ำขาด รดให้มันเปียกพอช่ำๆหมาดๆตลอด อย่าให้น้ำขาดเพราะว่าโอกาสที่ดอกมันจะ โผล่เร็วโผล่ช้าหรือดอกฝ่อมันมีผล ก็อยู่ที่คนดูแลนะครับตอนนี้ ว่าจะทำยังไง ขอบคุณครับที่รับชม